อืม เราก็
แกงครับ เผ็ดไม่พอครับ คุณแม่บอกใส่อีก ครับแม่ก็แบบ นี่ครับ ใส่หมูลงไปแล้ว
ใส่รสดี
แม่ครับ แม่ก็ใส่รสดีไปนะครับ
ใส่น้ำปลา
ทีนี้ครับตามด้วยน้ำปลานะครับ รับรองว่าเค็มได้ใจ
ได้ก็คือกินไม่ได้ก็เททิ้ง
นั่นไงครับคำพูดของแม่ครัวคนนี้ครับ เอฟ
แกงโคตรยิ่งนี่ไม่ต้องตัดน้ำตาล
ว่ากิ่งอะ
แกงผัดเผ็ด ต้องใส่น้ำตาล
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ แม่
โอเค
ครัวแอป
ได้จ้ะ
แม่บอกว่า อร่อย อร่อยได้ใจครับ
มันเดือดสักพักหนึ่งก็ใส่กระเพรา
รอเดือดสักพักนะครับ น้ำลายไหลเลยทีเดียวเชียว
สูตรแม่เล็กซอยวัดธรรม
สูตรแม่เล็กซอยวัดธรรมนะครับ หม้อนี้ลงทุนเท่าไหร่แม่
100
ลงทุนไป100
<laughs> ซื้อหมู
หมูโลเท่าไหร่
หมูโลละ120
หมูโล120ลงทุน100
ใส่ไอ้นี่ใส่หมูครึ่งกิโลใส่ผัก
ใส่หมูครึ่งกิโลอ๋อใส่หมูครึ่งกิโลผักเท่าไหร่
น่ะรวมไปเสร็จเนี่ย100ผักพวกผักเครื่องปรุงอ่ะ50 บาท
อ๋อเครื่องปรุง รวมทั้งหมด50 บาท กะเพรามีเอง
พอมีเอง
มะกรูดมีเอง
เสร็จแล้ว
พริกแกงพริกต่างหาก
ไปพริกแกงพอพริกแกง
หมูครึ่งโลได้กระทะนี้
หมูครึ่งโล
ครับ รสดีมีเอง กระทะมีเอง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ เรียกว่าคั่วกลิ้งหมู
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเหรอ
เผ็ดหมู
ผัดเผ็ดหมูครับขออภัย แหมนั้นนึกถึง
ผัดเผ็ดหมู
หมูคิดถึงหมูป่า
โอเค
ครับแม่บอกว่าโอเคครับผัดไม่ต้องสุกมากนะครับ
ผักไม่ต้องสุกมาก ผักไม่ต้อง
ผักไม่ต้องสุกมากนะครับผักนะครับไม่ใช่ผัดนะครับ โอ้ออกหน้าร้านนะครับร้อนๆอย่างนี้ วิวเราดีอย่างนี้ พี่ไหมครับ ผัดเผ็ดหมูครับ
เผ็ด เอาสักถุงค่ะ
นะครับ หน้าร้านธรรมชาติธรรมชาติครับ โอ้โหมะม่วง สับปะรด แตงโม อันนี้ลูกละ50นะครับ ก็จะขายผัดไทยด้วย ขายมะม่วงด้วยนะครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับสำหรับครัวแม่เล็ก ซอยวัดธรรม อ่ะ
อาจารย์
โอ้ สวยๆอย่างนี้เลยอ่ะขอบคุณครับ นี่ครับ เอามาแล้ว เราก็ลองชิมก่อน
เกิดอะไรขึ้น
ทั้งหมดนี้ควรจะอยู่ข้างในได้แล้ว
ครับมับ
พายุกำลังมา
ไม่ต้องใช้ช้อนกลางครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ไหน ไม่ได้ยินที่พ่อบอกแล้วเมื่อไหร่พวกนายจะมา
เพราะเรากินคนเดียว
จะไม่มีเมียแล้ว อะไรนะ ไม่นะพ่อบอกว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่เราต้องการ ไปช่วยพี่เจ้า ไม่พ่อทำแบบนี้ไม่ได้นะพ่อจะเป็นชายชาตรีได้ไง พ่อบอกให้ไปช่วยพี่เจ้า และทำสิ่งที่ต้องทำ
คิดว่าเค็มอะยังไม่เค็มนะ เผ็ดได้ใจ ขอบคุณครับ